ค่ะช่วงที่2ของเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะคะคุณวสันต์เบ้นทองหล่อได้ดิฉัน
มีเรื่องคุยเยอะมากเลยเนาะ
มีเรื่องคุยเยอะมากเลยคุณวสันต์เมื่อกี้เรายังคุยค้างกันเอาไว้อยู่ว่าเรื่องของความรวยเรื่องของความสุขมันดูมันขัดแย้งกันหรือเปล่าไม่รู้แต่คุณวสันต์ฟังตรงนี้ เมื่อวานนี้20 มีนาคมใช่ไหมคะ20 มีนาคมเป็นวันที่สหประชาชาติหรือ UN ประกาศว่าเป็นวันความสุขสากล
อืม
ชื่อก็เพราะมากเลย The International Day of Happiness
อืม
มันเป็นคำที่ใครๆก็อยากฟังมากเลยนะคะ
คือถ้ามีไอ้วันนี้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าโลกมันไม่มีความสุข
ค่ะ เหรอคะ
<laughs> ก็เลยต้องระดมเฮ้ยวันนี้มาสุขกันสักวันหนึ่งปีหนึ่งสุขวันเดียวไง
อ้าวน้อยไปใช่ไหมคะน้อยไป
ใช่ไหม คือผมว่าความสุขนี้มันสร้างได้นะ
แต่นี้ของสหประชาชาติเนี่ยเขาจะมีตัวปัจจัยวัดความสุขเขาบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะคุณวสันต์เขาบอกว่าความร่ำรวยเนี่ยนะคะ
ต้องรวย
เป็นปัจจัยหนึ่งของความสุขแต่
อันดับหนึ่งเลย
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกเป็นปัจจัยที่หนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งของความสุข
ต้องรวย แต่มันขึ้นต้นเลยมันก็แสดงมันมาก่อนนะใช่ไหม
เท่านั้น ค่ะทีนี้เขาบอกว่าไอ้ที่เขาสำรวจมาเนี่ยปัจจัยความสุขที่สำคัญของทั่วโลกเลยนะคะ
อ่ะ
อันดับหนึ่งคือเรื่องรายได้ก็ยังเป็นเรื่องเงินอยู่นะ
ก็มึงเงินเนี่ย
ฮะรายได้
ต้องมีเงินต้องรวย
เรื่อง การมีงานทำ
ก็งานเงินอีกอ่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีและความไว้วางใจกันในชุมชนอันนี้เป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะคะเรื่องของค่านิยมที่เอื้อต่อความสุขและศาสนาก็แปลว่ายังต้องเป็นเรื่องของทางใจอยู่ใช่ไหมคุณวสันต์ถ้าเป็นส่วนบุคคลก็จะมีเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิต
โอเคนั่นส่วนหนึ่งการกินอยู่ ทางจิต กายจิต
ความสัมพันธ์ในครอบครัวการศึกษาและความเท่าเทียมกันทางเพศและสังคม
ความสัมพันธ์ <laughs> โอเค
อันนี้ก็เป็น
ก็โอเคเป็นบรรทัดฐาน
โดยรวม
เขาคิดว่าอย่างนั้นแต่ผมว่าความสุขนี้เราสร้างได้นะ
ค่ะ เราสร้างได้ด้วยตัวเราเอง
ยกตัวอย่าง สร้างได้ด้วยเราเองหรือสังคมเราเองยกตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยอยู่ดีๆ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆอ่ะผมมีไอ้อำนวยสินรุ่นแชมป์
ค่ะ
คำว่าแชมป์หมายว่าช่วงที่เราเรียน รุ่นผมรุ่นพี่รุ่นน้อง3 รุ่น
ตั้งเป็นชื่อรุ่น
รุ่นผมอยู่ตรงกลางรุ่นพี่ 1 ปีรุ่นน้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แชมป์นี่คือความเก่งหรือว่าชื่อคน
ช่วงนั้นเนี่ยที่เราเรียนแล้วเราทันรุ่นกันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแชมป์บาสเกตบอลแชมป์รักบี้แชมป์ฟุตบอลแชมป์ไปหมด
อ๋อ
แชมป์มวยปีนั้นเราเลยเรียกว่ารุ่นเราเนี่ยเก่งกีฬารุ่นแชมป์
รุ่นแชมป์ เป็นชื่อรุ่นที่บอกถึงศักยภาพ
ใช่แล้วเราได้นายกไอ้ดร.เปรมเนี่ย
ค่ะ
นะดร.เปรมที่เขาเคยเป็นกรรมการผู้จัดการกองทุนเพื่อการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นนายกก็คือมาเป็นเบสแทนเพื่อนอ่ะจัดไอ้หนูให้เพื่อนกินจัดไอ้นี่ให้เล่นกอล์ฟเมื่อวาน
คำว่านายกนี่คุณวสันต์แปลซะหมดค่าเลยนะคะ
นายกคือเบนะอยู่จะไปคิดเป็นนายกมาสั่งนะโดนใช้งานหัวทิ่มหัวตำเลยนะ member หรือว่าสมาชิกจะเอาอะไรนายกเราเป็นคนจัด
ค่ะ เพราะฉะนั้นขึ้นด้วยคำว่านายกนี่อย่าดีใจไป
จะต้องไปก่อนเก็บงานกลับทีหลังจ่ายตังค์ซื้อ
ค่ะ เหนื่อยกว่าเขา
โอ้โหหารางวัลที่กำลังพูดว่าความสุขก็คือว่าอย่างน้อยๆรุ่นแชมป์มาเจอกัน
ค่ะ
ไปตีกอล์ฟกันแล้วก็มีการซื้อทีมซื้ออะไรได้ตังค์มาตั้งมูลนิธิครูพา
ค่ะ อืม
ได้เมื่อวานให้ไปตั้งล้านหนึ่งแล้วเงินก็ยังเหลืออีกใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งมูลนิธิครูพาคือครูพานี่เป็นอาจารย์ใหญ่อำนวยศิลป์ที่ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศรักมาก
อืม
ท่านใจดีนะ
ค่ะ
แล้วก็สอนลูกศิษย์เป็นนายกตั้งกี่คนอะบิ๊กจิ๋วสุจินดา
ค่ะ เหรอคะ โอ้
โอ้โหอนันต์
นี่อันนี้ผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงเลยนะคะ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อำนวยศิลป์รุ่นแชมป์นะ
ครูพาเนี่ยนะคะครูพาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครูพาเพราะฉะนั้นเราก็เขาสิ้นไปละ
อ๋อสิ้นไปแล้ว
ก็มาตั้งมูลนิธิครูพาเพื่อเอาเงินเนี่ยมาช่วย นักศึกษายากจนที่ครอบครัวลำบากยากเข็นอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินมาใช้ประโยชน์นี่ก็เราก็มีความสุขที่ได้มาเจอกันไง
อืม
เราคุยว่าความสุขเนี่ยมันสร้างได้
อืม สร้างได้
มันไม่ใช่สุขแบบไอ้ฝรั่งพูด
ฮะ
ฝรั่งมาเอาเม็ดเงินวัดอย่างเดียวเลย
ฮะ
พวกเราไม่ต้องเงินมางานขอให้มาอย่างเดียว
ฮะ
ไม่ต้องเอาตังมากินฟรีมาคุยกับเพื่อนก็มีสุขแล้ว
ฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เปลี่ยนค่านิยมนะคะคุณวสันต์เพราะของทางอเมริกาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีการสำรวจเลยบอกว่า คนที่หันมาให้ความสนใจกับทางด้านการปฏิบัติสมาธิการให้ความสำคัญกับจิตใจเขาใช้คำว่า slow live slow living slow life อะไรพวกนี้เขาบอกเดี๋ยวนี้คนอเมริกันเนี่ยประมาณ จำนวนจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3.5%ต่อปีคือคนที่หันมาให้ความ
สาม
สำคัญทางด้านจิตใจ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหมันช้าจังนะ
3.5% ช้าเริ่ม
คุณเตยภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
ที่ภาษาอังกฤษไม่มีสงบสุข มีไหม
ที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะ
ภาษาอังกฤษมีไหมสงบสุข
อืม
มีแต่ happy unhappy
happy ค่ะ
สุขกับทุกข์ของเราสงบสุข
อืม
คุณอยากมีสุขคุณต้องสงบ
อืมชัดเจน
ไม่ใช่ดิสโกเทคไปเต้นแล้วก็ไปอะไรเต้นระบงระบำกันเยอะแยะแล้วบอกมีสุขไม่ใช่
ฮะ ฮะ ฮะ
สุขที่เกิดจากความสงบภาษาไทยนี่ลึกซึ้งถ้าอยู่มานั่งพิจารณาเป็นคำๆเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วเอาไปปฏิบัตินะอย่าแค่รู้นะ
ฮะ ฮะ
เพราะไอ้ที่สภาเนี่ยมันมีแต่ทุกข์
ฮะ
พอเจอก็ต้อง เบลมกันต้องด่ากันต้องติต้องติงมันไม่มีความสงบ
อืม ไม่หาข้อดีไม่หาข้อดีหาแต่ข้อเสีย
ความสุขคือต้องอยู่สงบ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหน
ฮะ
ที่อยู่กับภรรยาลูกหลาน
ฮะ
เป็นคนแก่แล้ว
ฮะ
ปิดปากปิดคำนั่งนิ่งๆ
ฮะ
ทำจิตให้สงบ
ฮะ
ครอบครัวจะเป็นสุข
อืม
แต่ส่วนใหญ่ไปถึงก็พูดกันไปไหนมากลับดึกกลับอะไรพูดกันทั้งวัน
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วโดยเฉพาะมือถือเนี่ยทำให้สติแตกหมด
ฮะ
เพราะเราก็ต้องไปตามเรื่องที่มันโทรมา
อ่า
หรือมันโทรมาเราไม่รับมันก็ด่าเราแล้ว
อืม
ไม่ใช่เรื่องผมว่าคุณโทรมา
อืม
ผมกำลังมีธุระ
อืม
เฮ้ยมึงทำไมไม่รับเอาโดนอีกแล้ว
ฮะ
มันไม่รู้ว่าเราทำอะไรมันด่าเราก่อน
อืม
นี่ไง
อืม
โลกมันอย่างนี้มันคล้ายๆสังคมมันพาจนเราเละตุ้มเป๊ะไปเลยทุกคนก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือ
อืม
แล้วทุก5 นาทีมันหยิบคนเนี่ย
อืม
ทุก5 นาทีถ้าไม่มีข่าวสารเข้ามา
คือความเจริญนี่มันมาพร้อมๆกับความทุกข์ใช่ไหมคะคุณวสันต์คะ
ไม่ใช่อะความเสื่อมเข้ามาคนบอกความเจริญ
ความเสื่อม อืม
ความเจริญก็คือนั่งสงบสติอารมณ์ให้มีความ
เพื่อเจริญสติ
แล้วเห็ นสัจธรรมคือ
อืม
โลกแห่งความเป็นจริง
อืม
ที่มันมีเกิดมีดับมีอนิจจังนี่คือความเจริญ
อืม
แต่ทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยอยู่บอกเจริญจริงๆไม่ใช่ หรือบอกตึกสูงเจริญไม่ใช่
ฮะ
คนอยู่ดินมีสุขที่สุด
ฮะ
ใช่ไหมแผ่นดินไหวก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ดีโอใช่ไหมแต่คนมันกลับหัวไง
ฮะ ฮะ
คิดกลับข้างหมดเลยนะ
ฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ความไม่รู้เรื่องความซื่อบื้อโดน ต้องหาเงินเยอะๆมีสุขมีสุขที่ไหนบางคนมีเงินเยอะแยะ
ไม่มันเป็นความเข้าใจของเราว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยนะเราอยากได้อะไรเราก็ได้
เพราะเราไปสร้างว่า
รู้สึกว่าเราตอบสนองทางใจเราแล้วใช่หรือเปล่า
ก็นี่มันก็หลงทางเลยเดี๋ยวนี้คนปลูกข้าวแทนที่จะปลูกทานเหลือแล้วไปขาย
อืม ค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ปลูกเยอะๆๆเพื่อจะได้เงิน
อืม
มาซื้อข้าวกิน
เออมันสวนทางกัน
มันกลับข้างกันเพราะอะไรไอ้ข้าวที่ตัวเองปลูกไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินต้องเก็บไว้ขาย
อ ยู่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรสะเละตุ้มแปะกินแล้วเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
อืม
ไปถามชาวนาสิ
อืม
เร่งให้มันโตเร็วข้าวแบบ90 วัน
อืม
แล้วตัวเองก็ไปซื้อข้าวไอ้ที่เขานาปีอ่ะ
ฮะ
กินแล้ว เป็นข้าวธรรมชาติ
ข้าวธรรมชาติ
ธัญพืช
ใช่ ใช่
มันกลายเป็นทำเงินเพื่อมาซื้อจริงๆเราทำการเกษตรเพื่อทานเหลือแล้วค่อยไปขายมันกลับข้างหมดแล้ว
ใช่เมื่อก่อนค่านิยมจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอืม
เป็นงั้นแล้วค่าเช่านา เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
ก่อนนี้ไม่ใช่เสียเป็นตังค์นะ ยูปลูกได้เท่าไหร่
เอาข้าวไปแลก
แบ่งข้าวให้เขากี่ถัง แบ่งเป็นอัตราที่ได้นะ
ค่ะ อืม
จะไม่ใช่ว่าพอปลูกพอนาแล้งนาล่มต้องไปกู้เงิน
อืม
มาชำระค่าเช่านามันนี่ชาวนาถึงลำบากผมว่าถ้าผมออกกฎหมายได้นะ
อืม จะ
ต้องแบ่งจากรายได้
อืม
ปลูกได้แบ่งไป 10% 20%
ค่ะ
หรือคนละครึ่งก็ได้
ลดการใช้เงินให้มาก ใช้ของที่มี
เอาเป็นของที่ผลิตได้แบ่งกันไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินมาให้เธอแล้วฉันผลิตไม่ออกฉันก็ต้องจ่ายตังค์ชาวนาถึงได้จนแล้วรัฐบาลก็
อืม
มา ช่วยพยุงราคาจนพอมาช่วยพยุงราคาเนี่ยเท่ากับเอาเงินภาษี ที่คนเสียภาษีน่ะ
ฮะ
ไปอุดหนุนชาวนา
คุณวสันต์พูดอย่างนี้นึกถึง เมื่อสักประมาณสัก2-3 สัปดาห์ก่อน ก่อนที่จะมีการประกาศรับตำแหน่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคนใหม่ขึ้นมาเขาบอกว่าพอคนนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตอนนั้นสิ่งที่เขาประกาศอันแรกเลยคือให้ประหยัดข้าวนี่ห้ามกินเหลือค่ะเอากลับมาแล้วนะคะถ้าเหลือปุ๊บเนี่ยให้เอาไปทำข้าวผัดข้าวผัดใส่ไข่ก็ได้เอากลับมาแล้วเก็บไว้กิน
ใช่ อย่าทิ้ง
ผักที่เหลือถ้าเหลือกินเหลือปุ๊บให้เอาไปดอง
อืม
แล้วงดห้ามการเลี้ยงรับอะไรต่างๆที่ต้องใช้ของแพงค่ะเพราะนั้นเขาบอกว่าพวกไวน์ก็ดีพวกรังนกหรืออะไรที่เป็นแพงๆเนี่ยยอดขายตกฮวบเลยค่ะ
อืม ดีนะ
ดีคือพอขึ้นมาปุ๊บ
คือ ของอบายหายหมดเบาไปอ่ะเบาไป
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ก็คือประธานาธิบดีคนใหม่ภาระก็คือพยายามที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องการลดช่องว่างในระหว่างสังคมระหว่างคนรวยคนจนให้มาก
ถ้าเป็น ผู้นำที่เขาเคยติดดินเคยอยู่อย่างนี้เขาจะรู้แต่ถ้าผู้นำไอ้ขาลอยเป็นเทพทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ฮะ จะมองไม่เห็นตรงนี้
ไม่เห็นแล้วเขาจะไปทำอะไรเขาก็ไม่รู้ไปพูดอะไรเรื่อย
อืม
อย่างเช่นถ้าผมนี่พูดถึงมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ผมก็อยู่ในสภามหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
ผมนั่งนึกตอนผมเรียนที่เท็กซัส
อ่า
ที่ ANI เนี่ยนะเมืองคิงส์วิลล์นะฮะเมืองเล็กๆนะเป็นเมืองมหาวิทยาลัย
อ่า ค่ะ
ในเมืองนี้ไม่มีเหล้าขายเลยนะ จะซื้อเหล้า
กฎหมายเขาบังคับเลยใช่ไหมคะ
ห้ามขายเลยนะทุกร้านไม่ให้ขายเหล้าเพราะมันเป็นเมืองมหาวิทยาลัย
อืม ฮะ
จะซื้อเหล้าเนี่ยขับรถเอาไป30 ไมล์นะ
ฮะ <laughs> เบื่อก่อน
ไอ้
<laughs> เบื่อ
ถ้าเองอยากกินจริงๆอ่ะเธอไปแล้วขับไปเดี๋ยวเอ้ยมาทำไมวะมันก็กินน้อยลงนะ
อ่า อ่า
แล้วต้องซื้อกลับมาพอกินหมดมันก็ไม่เอาแล้วหมดแล้ว
ฮะ
ไอ้ถ้ามันซื้อง่ายๆทีนี้มาดูไอ้มหาวิทยาลัย
หมดความอยาก เป็นไงฮะ
พอพ้นประตูมันก็ขายเหล้ากลางคืนก็เมากันเละเลยอ่ะ
ทั้งที่เราก็มีกฎหมายอยู่
ไม่รู้กฎหมายทำไมปล่อยให้ขายเหล้าติดรั้วมหาวิทยาลัยตำรวจอยู่ไหน
อืม
ผู้ใหญ่อยู่ไหนกฎหมายมันมียังไงจริงๆ
จริงๆมันมีกฎหมายว่าใน150 เมตรในแอเรียห้ามมี
ไม่พอ
ไม่พอ
อย่างน้อยๆผมว่าต้อง2 กิโล
อ่า
2 กิโลเมตร3 กิโลเมตรห้ามแม้กระทั่งอยู่มีใบอนุญาตเก่าอนุญาตใหม่ห้ามหมด
ฮะ
เป็นกฎหมายที่เข้มเลยนะ
ฮะ
อย่างเงี้ยมันก็จะดูรู้สึกมัน
ก็เนี่ยค่ะคุณวสันต์พอดีคุณวสันต์พูดเรื่องนี้มาเห็นมันมีข่าวออกมาอยู่เหมือนกันว่าเขามีกฎหมายที่ออกมาก็คือห้ามขายข้าห้ามขายเหล้าห้ามขายก็ใช่ในสถานประกอบการแต่มีคนบอกว่าห้ามแค่ในสถานประกอบการไม่พอนะพวกเพิงพักบ้านพักคนงานนี่ก็ต้องห้ามขายด้วย
ในโรงงาน มันควรจะนี่นะเตยนะเมื่อ2
เพราะว่าเขาไปกินค่ะ
วันเนี่ยผมเดินออกมา
อ่า
เห็นแล้วมันเวทนาทุกเช้าไอ้ยามที่มันรปภ.อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้มันเงินเยอะคืนมันได้500นะนอนนอนหลับหลับตื่นตื่นอ่ะ
ฮะ รปภเนี่ยเหรอคะ
คืนละ500 บาท
เดี๋ยวนี้คือละ500แล้วเหรอคะ
เขาจ้างมาหลับนะ
<laughs>
คืนละ 500 บาท
บริษัทไหนฮะจะได้ไม่จ้างมั้ง
เฮ้ยทุกบริษัทอ่ะ
อ่า
คือเราไม่พูดถึงบริษัทไอ้ยามที่มันออกมันได้ตังค์เยอะ
อืมอืม อืม
ตังค์มันเหลือ
อืม
ซื้อเหล้ากิน
อืม
พอออกงานปุ๊บอีกคนหนึ่งเข้างานกะเช้าไอ้นี่ตั้งวงเลยกินเหล้ากลางแจ้ง
จ้ะ อืม
เปิดดิสโกเทคฟังกันเอาปิกอัพมาจอดเปิดเสียงดังๆเต้นกัน
ค่ะ อืม
กลางถนนหนทางคนบ้านนอกมาเป็นรปภ.เยอะแยะหมด
อืม
แล้วก็มาขาย เอาภรรยามาขายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ
อืม
เละตุ้มเป๊ะทั้งเมืองเลย
อืม
สกปรกมากเลย
อืม
เราไม่ไหวแล้วถ้าไม่เข้มนะผมว่าถ้าเขตไม่เข้มกทมไม่เข้มนะ
จริง ค่ะ เรื่อง ค่ะ
เมืองมันจะเละเพราะว่าผมสงสารคนกวาดถนนตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
เธอทิ้งกันเละทั้งคืนเลยแล้วเธอก็ต้องมากวาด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 
และหมดค่ะ ใช่ เพราะว่ามันมีการแสดงความเป็นห่วงออกมาบอกว่า นี่อันนี้เขาพูดถึงผู้หญิงนะคะคือเรื่องนี้มันพูดถึงผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นการพูดออกมาตั้งแต่ตอนที่วันสตรีสากลแห่งชาติ บอกว่าผู้หญิงไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยแรงงานอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไป
นะ
น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเจอว่าติดเหล้า60 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ซึ่งปรากฏว่าคุณภาพชีวิตก็แย่
แย่สิ
หนี้สินนอกจากดื่มสุราติดเหล้า
เปลืองตังค์
เฟืองแล้วก็
สติแตก
ซื้อหวยด้วยเขาบอกมันจะคู่กันกินเหล้ากับซื้อหวยนี่คู่กันแล้วผู้หญิงที่อายุ15 ปีขึ้นไปจนถึงอายุ44พวกนี้คือเขาถือว่าเป็นแรงงาน วัยแรงงานที่สำคัญ
ครับ
พอติดเหล้าปุ๊บคุณภาพชีวิตก็แย่ลงคุณภาพการทำงานก็แย่ลง
แล้วดีๆก็เสียตัวเพราะเหล้าเพราะเมาโดน ทำอะไรไปก็ลูกออกมายุ่งไปหมดอ่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้กินเหล้าแต่พอเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยกินติดเหล้าเพราะนายจ้างนายจ้างให้กินก็ติดพอติดปุ๊บทีนี้ชีวิตก็แย่ติดหนี้ติดสินติดอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งลูกจะฆ่าตัวตาย ก็เลยได้สติต้องเลิกเหล้า
ลูกจะฆ่าตัวตายพ่อแม่ติดเหล้า
จะฆ่าตัวตายเพราะแม่ ติด
อายเขา
ติดเหล้า
สงสารเด็กนะ
ติดเหล้าติดเหล้าติดหนี้ลูกก็คงจะอาจจะไม่มีสตางค์เรียนด้วยหรือเปล่าลูกจะฆ่าตัวตาย
ไม่ไหวแล้วก็ไปบ่นไม่
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เลยตัดสินใจลาออกจากที่ทำงานเก่าแล้วกลับเนื้อกลับตัวใหม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอเค
เลิกเหล้าเด็ดขาดเดี๋ยวนี้ก็ตั้งหลักชีวิตได้
ครับก็ดี
นะคะ
ดี
ก็เนี่ยคือนึกถึงที่คุณวสันต์พูดถึงเรื่องคนที่กินเหล้าแล้วคุณภาพชีวิตมันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ โอ้โหตอนนี้น่ากลัวนะน่ากลัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายแค่ห้ามซื้อห้ามขายในสถานประกอบการอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมคุณวสันต์ในมุมที่คุณวสันต์พูด
ไม่มันต้องตีวงเลยอ่ะ
อืม
ตีวงเลยตีวงเลยสมมติเป็นสถานการศึกษาเป็นวัดเนี่ยนะ
อืม ฮะ
2 กิโลเมตรห้ามขาย
อืม
มันต้องเข้มไอ้ร้าน
แต่ถ้าไปดูตาม
ขายอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ต้องเลิกภายใน2 ปีปีหนึ่งให้เวลาย้ายไปย้ายไป
แต่สถานศึกษาทั่วประเทศเลยนะคะที่มีกฎหมายว่าสถานศึกษาเนี่ยห้ามมี ขายร้านขายเหล้าในรอบบริเวณนะมันมีทุกที่เลยนะคะที่กฎหมายห้ามมันมีทุกที่เลยนะ
แต่มัน
ในแอเรีย
ไม่รู้มันอาจจะมีไอ้ใบอนุญาตเก่าขายได้หรือมันแอบขายผมไม่รู้หรือว่าขีดเส้น100
อืมอืม
เมตร
ค่ะ
มันต้องขีด2 กิโลอ่ะให้มันห่างๆให้มันหายอยากไปเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมควรนะผู้ใหญ่ต้องหันมามองนะ
ใช่ไหมคะ มันควรจะต้องแก้ปัญหานี้แล้ว
เพราะเหล้านี่มันบั่นทอนทั้งเงินด้วยสุขภาพด้วย
คือมันสวนทางคุณวสันต์ว่ามันสวนทางกันไหม
และอาชญากรรมด้วยพอเมาเหล้าเนี่ยมันสติมันแตกมันเจอสาวๆมามันก็มองเป็นเหยื่อหมดเลย
อืม คือเรากำลังมองว่าเราจะพัฒนาประเทศเราใช่ไหมคะให้มัน
ต้องพัฒนาคนเป็นหลัก
ต้องพัฒนาคนเป็นหลัก
อย่าไปพวก AEC กลัวพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องกลัวฝรั่งมาโอ้ยผมว่า
เอาเรื่องนี้ก่อน
ภาษาไทยมันยังคุยกันไม่รู้เรื่องไปกลัวภาษาอังกฤษพูดไม่รู้เรื่องคนไทยในสภาพูดกันรู้เรื่องที่ไหน
อ้าว
สองพรรคมันคุยกันได้ไหม
เดี๋ยวถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเรามาคุยกันดูว่าเดี๋ยวนี้ก็มีศัพท์สมัยใหม่ของวัยรุ่นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหลังค่ะ